ลงคลิปบน Facebook ช่วงเวลาไหนดี อัปเดตล่าสุด 2023 ค่ะ ช่วงเวลาที่เราควรลงล่าสุดนะคะ อันนี้เอามาจากเพจ Everyday Marketing นะ ช่วงวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะคะ เขาบอกว่าจะทำให้คนเนี่ยเห็นโพสต์ของเรามากขึ้น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการลงตั้งเวลาโพสต์ไว้นะคะ คือ 1 ช่วงเช้าก็คือจะเป็นเวลา 7 โมงเช้าค่ะ แล้วก็ 2 ช่วงบ่ายนะคะ เวลา 15นาฬิกา15 นาที และอันที่ 3 ค่ะ ช่วงค่ำก็คือช่วงเวลา 1 ทุ่มค่ะสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้ครูแต๋มมีคอร์สสอนตัดคลิปสั้นให้ปังนะคะวิดีโอ The Next Gen ตอนนี้คอร์สก็คือ run ไปใกล้จะจบแล้วนะคะ ใครที่อยากจะเรียนก็สามารถสมัครมาได้ที่ Line @krutamtv ได้เลยค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะจากราคาปกติ 1,399 บาทนะคะ ตอนนี้ยังได้ราคาอยู่ที่ 599 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่สมัครก่อนเที่ยงคืนวันนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษไปเลย ถ้าสนใจก็ขอรายละเอียดได้ที่ Line @krutamtv ได้เลยนะคะ ข้างล่างนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ